สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Curve Curve Channel นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับผม M Curve Curve นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ และก็เป็นวันว่างๆที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับแล้วก็อยู่ๆได้ยินเสียงกริ่งกดมาหน้าบ้านผมก็เลยออกไปดูว่ามีของอะไรส่งมาปรากฏว่ามันคือ นี่ กล่องเบ้อเริ่มเลยนะครับผมกล่อง ของจาก PRO:DIRECT SOCCER ที่ผมสั่งไปเมื่อ น่าจะนานมากแล้วเพราะว่าผมเกือบลืมแล้วว่าผมสั่งของจาก PRO:DIRECT SOCCER เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับผมว่าข้างในที่ผมสั่งมามันคืออะไร ไป มาครับเดี๋ยวเรามาตัดไปพร้อมๆกันเลยนะ ว่าข้างใน มันอันตรายไม่ใช่ข้างในมันจะคืออะไรนะครับผม ปั๊บ ครับผม และนี่มันก็คือ หนังสือ soccerbible นะครับผม4 เล่ม ที่ผมสั่งมา นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าแต่ละเล่มมันมีคุณสมบัติพิเศษมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะครับผมเล่มนี้ หน้าปกเดวิดเบคแฮมไอดอลของใครหลายๆคนรวมไปถึงผมด้วยเนาะนี่ข้างในมันก็จะเป็นการรวบรวม ประวัติต่างๆเกี่ยวกับของเดวิดเบคแฮมนะครับผม รวมไปถึงนี่ พวกเสื้อฟุตบอลของเดวิดเบคแฮมต่างๆที่อยู่ ว่าเขาเคยใส่ให้ทีมไหนกันบ้างอะไรเงี้ยครับผมทั้ง แมนยูมาดริด มิลานแล้วก็LA Galaxy รวมไปถึงทีมชาติอังกฤษด้วย แล้วก็แน่นอนว่าเพจเราเป็นเพจเกี่ยวกับรองเท้าฟุตบอลนะครับผมมันก็ต้องมี นี่พรีเมียมมากๆมันก็จะมีประวัติเกี่ยวกับสตั๊ดต่างๆที่เดวิดเบคแฮม เคยใส่มาตลอดชีวิตการค้าแข้งอะไรเนี้ยประมาณนี้นะครับผม ก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่น่าสะสมมากผมเลยตัดสินใจจัดมานะครับแล้วก็เล่มต่อไป แน่นอน หน้าปกเลโอเนลเมสซี่ นะครับผมที่เพิ่งย้ายมาอยู่เปเชได้ไม่นานก็ผมว่าเป็นอะไรที่น่าเก็บสะสมไว้อะสำหรับเมสซี่นะมันมีอะไรที่ ช็อกวงการอยู่เยอะเหมือนกันสำหรับเมสซี่เนาะ ข้างในมันก็จะ ข้างในมันก็จะเนี่ยก็จะมีแน่นอนประวัติเกี่ยวกับเมสซี่แล้วก็ เรื่องราวต่างๆรูปที่ ทำให้เราน่าเก็บสะสมนะครับผมก็อันนี้จะเป็นคร่าวๆสำหรับ soccerbible เลีโอเนลเมสซี่เล่มนี้ เล่มที่3เล่มที่3จะเป็น หน้าปกคาริมเบนเซม่านี่ ข้างในแน่นอนเป็นประวัติของเบนเซม่า ว่าเขาเล่นกับเรอัลมาดริดแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆ มาเดี๋ยวมาเล่มที่4เลยเล่มที่4ส่วนใหญ่อ่ะที่ผมชอบซื้อหนังสือแบบนี้เพราะว่า รูปมันสวยผมก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่หรอกนอกจากเรื่องที่สนใจจริงๆเนี่ย คือรูปมันสวยเนาะ ส่วนใหญ่จะดูรูป แล้วก็ นี่เล่มสุดท้ายเล่มนี้ครับผมเป็นเล่ม limited edition เดี๋ยวผมจะเปิดออกมาให้ดู พราม โอ้ เฮ้ยเล่มนี้แถมโปสเตอร์ด้วย จำ feel ซื้อหนังสือแล้วแถมโปสเตอร์ได้ไหมนี่ แถมโปสเตอร์ด้วยนะ ครับผมนี่เล่มนี้จะเป็นเล่ม limited นะครับผมซึ่งเล่มนี้ soccerbible เขาจะ เป็นการเล่าประวัติเกี่ยวกับวัฒนธรรมใหม่ๆของฟุตบอลเนาะแล้วก็ มีรูปสวยๆ ให้เราดูเช่นเคย เนาะ ก็นี่แหละส่วนใหญ่ที่ซื้อหนังสือมาก็จะมาดูหนังสือดูรูป สวยๆแล้วก็ อ่านข้อไหนที่เราสนใจอะไรเงี้ยครับผม ก็จบแล้วสำหรับ การ unbox เกลี้ยงเลยนะ unbox กล่องจาก PRO:DIRECT SOCCER ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย